มื้อนี้ก็สิพามาตำบักหุ่งครับผม
อืม
พริกครับ ลงไปที่ลงไป อันที่ไม่ได้เด็ดครับ นี่
นี่
ของเด็ดสากครับผมเมืองโคครับ โอ้โห
มันคือผสมกันเหรอครกกับสากว่ะ
โอ้โหสากผสมกันเอ้าได้ที่เก้าละ
โอ้ยแต่ ตะลีโตนแท้สากนี่แม่พ่อของไงโพด
เออปอกของใหญ่รวมลุละลุละอยู่นี่
เออ พุ่นผู้ซับตำบักหุ่งก็คักอยู่เด้นะ
ซับกับซับ ปานนี้ ไอ อัน พ่อสากแล้วครับ แต่ว่าตำบักหุ่งบ่มีผงชูรสเนาะ
เออ เอาน้ำปลาแดกล้างเอาดิ
ใส่แต่ เออใส่แต่น้ำปลาแดก เสียบบ่เสียบอะเอาลองเบิ่งพี่น้อง
อืม ตามขยื่ม
เก็บคือเขาบอกว่าที่จะ
เสียบคือเก่าละเอามาบักหุ่งอ่ะ
เดี๋ยว
บ่ทันแล้ว
เอาแหลกคือกันแล้วนี่
แหลกบ่แหลกวะมองดูมองดู
แหลกแหลกแหลก
กูเรีย
ว้า
อ้าโถแน่นอนอยู่นี่
ถึง
ได้การอยู่ได้การอยู่
ถึงสีเล็กแต่ก็ว่าเด็ดคือกันนะครับ
อืม จิ๋วแต่เจ๋วคือว่าบ่
เล็กแต่แจ๋ว อ่ะ ขาวพุ่งขาวพุ่งครับพี่น้อง
ขาหุงเท่ากันจะข้าว ครับบรรยากาศ
เงาะรอเลย
เอ้ย
เงาะรอเลย
พออยู่อยู่เด้ อ้าคันแม่น ของเจ้าของก็สิคักอยู่นี่ <laughs> มีซ้ำนี่
หมอเลยเหรอ
เหมาะเลยแล้วนี่
นี่เดี๋ยวที่ทำนี่เดี๋ยวพอดี
พอดีนี่งานจักสิบจักเช้าไรนี่พอดีพอดีนี่
นวดอยู่พี่ ได้อยู่
นัวอยู่บ่
พอเลยไปลองหลายดอก นี่
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
มันสิบัวสมส่วน
เอาไปใส่หลายบ่เครื่อง
มันหน่อยมันหน่อย
ว่ามันสิเอาเบิดบ่เอาเบิดบ่
เอามามา
มันสิบ่แล้วติ
เอามีด
มา
แม่งข้างบุ่มบั่มบุ่มบั่มมาแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
ฝนกับพ่อฝนเหมือนพี่น้องเลย
มาแล้วฝนไล่ดักมาแล้วบัดนี้ เอาฟ้าฟ้าเฮา
ฝนอะไร เอาซ้ำ เอาตามเอาตามมันอ่ะ
ทีนี้ผมเงา
ได้แล้วด้วย เอาสลัดสอนเสียป่ะ
เฮ้ยล่ะเนี่ยถ้าพี่เนี่ยนำรถนี่ โอ้ย
ผ่าเลยเว้ยคืออยู่คืออยู่
เสพจน
คืออยู่คืออยู่ อืม แล้วได้แล้ว
ที่เมืองนอกบ่เฮา
โอ้ฝนจะของ เออว่ะ อืมพาอยู่
เป็นไป แม่นบ่
อืม
เดี๋ยวสอดตักเขามาเลยนะ
ถ้าพี่ตักเขา เอาซ่อนตักรถ
สอดที่ไหนสอดตรงนี้
บ่บ่พอกันบ่
มือยุ่งหมดหรอ
เดี๋ยวจะไปเอาอยู่ลังพุ่นมาคั่นนะ นี่สุดยอดครับ
ในการ
ได้การเซฟจน
เย็นเขาเยอะเนาะ
อดีตอดีต
เอ้ย อืม
อดีตเป็น ลูกเคยพบเป็นไม่ค่าด้วยนะ
อืมเคยไหมค่ะ เอาละสนะได้การอยู่
<laughs> มา ในการ เรียกว่าอาบน้ำเนาะเอาซ้ำหน่อยครับพี่น้อง
เดี๋ยว
อะไรกันมาที่เขาครับ ใช้ถ้วยใช้จานลงหลังครับเลย
นี่นี่นี่ไปมันหนาเพิ่งกับจานมันเอาของแก
อืม
สิ่งพวกไปลงกันอีก
บ้านแล้วเพิ่นสิกินน้ำหมูบ่นั่นน่ะ โอเคครับเดี๋ยวขอ อนุญาตทำภารกิจ ก่อนเดี๋ยวก่อนฝนสิมา
ว่าจะบอกเป็นผลมากกว่านี้